ดาวโจนส์ all time high แต่เซ็ตยังร่วงต่อ ตรงนี้จะรับอยู่ไหม เรามาคุยกันครับ สวัสดีครับผมโค้ชเติ้ลอินชนะสิทธิ์นะครับกลับมาอัปเดตตลาดกันในช่วงคุยหุ้นวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับตลาด SET Index เนี่ยก็เรียกได้ว่าเปิดกระโดดขึ้นไปเบาๆ แล้วก็โดนทุบย่อลงมานะครับผมหลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยดาวโจนส์เนี่ยสามารถที่จะบวกขึ้นนะครับ300 กว่าจุดสวยๆเลย แต่ว่าเช้าวันนี้เนี่ยตลาดเซ็ตเนี่ยก็ถูกกดดันนะครับจากเรื่องของกลุ่มธนาคารนะครับที่เจอแรงเทขายลงมากันอย่างหนักเลยนะครับผมทำให้เช้าวันนี้เนี่ยเซ็ตนี่ก็เรียกได้ว่าอึมครึมอึมครึมนะครับไม่สามารถที่จะบวกไปได้สวยๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ากราฟ SET Index ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมตรงนี้เนี่ยคือแผนที่เราตีกันไว้นะครับถ้าหากว่าใครที่ติดตามรายการของผมเนี่ยจะเห็นนะครับว่าตรงนี้เนี่ยผมให้จุดสังเกตกับนักลงทุนนะครับว่าถ้าหากบริเวณนี้เขารับอยู่เนี่ยบริเวณนี้เนี่ยก็ในทางของการดู chart pattern เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นรูปแบบที่เรียกว่า invert head and shoulder นะครับนั่นก็คือบริเวณนี้นะครับจะเป็นส่วนหัวนะครับหรือว่าเป็นส่วน head นะครับแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของไหล่ซ้ายแล้วก็ไหล่ขวานั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะเป็นรูปแบบนี้ได้จะมีการ confirm ได้จะต้องมีการทำสัญญาณของแท่งเทียนที่เป็นในสัญญาณ bullish นะครับหรือพูดง่ายๆว่าตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะเห็นแท่งเทียนเขียวๆสวยๆขึ้นมาอันนี้ก็ไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุนนะครับแต่ว่าเป็นไกด์นะครับให้นักลงทุนเนี่ยได้ไปลองพิจารณาหรือลองไปสังเกตกันดูนะครับว่าเฮ้ยเราจะซื้อตรงนี้ดีไหมหรือเราจะทำอะไรยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องตัดสินใจลงทุนด้วยตัวเองนะครับผมอันนี้เป็นไกด์นะครับในทางของทฤษฎีนะครับว่าถ้าหากว่าคุณดู chart pattern เนี่ยรูปแบบนี้โอกาสที่จะเกิดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าราคาตอนนี้สู้ๆกันอยู่แถวๆบริเวณนี้แต่ยังไม่ได้เกิดแท่งเขียวนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มาลุ้นกันต่อว่าจะเกิดแท่งเขียวแถวๆบริเวณนี้ได้ไหมนะครับผมภาพเซตเนี่ยก็ถึงจะดูดีนะครับผม มาต่อกันที่ในส่วนของ tfex นะครับสำหรับ Set 50 Index Future นะครับซีรีส์ H24 นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าใครที่ทำตามระบบ tfex for Living นะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่ได้ยากเลยนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยเขาก็มีการแสดงนะครับให้เราเห็นนะครับว่าการที่เขากระโดดมาบริเวณนี้เนี่ยมันคือจุดที่ผมจะเรียกว่าในส่วนของ Supply Zone นะครับดังนั้นเนี่ย840เนี่ยคือ Key Level สำคัญเลยนะครับที่ผมจะใช้เป็นจุดสำคัญในการเล่น short นั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในคลาส tfex for Living เนี่ยก็จะรู้ดีว่าตรงนี้เนี่ยคือจุดที่ action นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะกินลงมาบริเวณขานี้ได้นั่นเองนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเล่นดัก long ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่า ภาพเนี่ยมันจะขึ้นได้เนี่ยมันจะต้องผ่านบริเวณนี้ก่อนดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเขายังไม่สามารถที่จะทำลายบริเวณหัวนี้หัวนี้หัวนี้ได้เนี่ยการขึ้นของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นการเด้งเพื่อที่จะลงต่อนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าหากเขาไม่ผ่านบริเวณนี้ได้เนี่ยการที่คุณจะมาเล่น long แถวๆบริเวณนี้เนี่ยแน่นอนคุณกำลังสวนกับคนที่เขากำลัง sell อยู่มหาศาลบริเวณอย่างนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยคำแนะนำของผมนะครับถ้าคุณจะเล่น long คุณจะต้อง long ให้ได้บริเวณต่ำนะครับผมแล้วก็เพื่อไปขายบริเวณสูงนะครับหรือเพื่อที่จะลุ้นว่ามันเป็นจุดกลับตัวของรอบนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยสำหรับผมนะครับผมเน้นเล่นทางเดียวกับเทรนด์นะครับใครที่เป็นสมาชิก tfex for Living ก็จะรู้กันดีนะครับว่าผมเนี่ยเล่นทางเดียวกับเทรนด์ถ้าตลาดลงผมเล่นลงตลาดขึ้นผมเล่นขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมให้จุดง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะไม่ว่าจะเล่นขึ้นหรือลงก็ตามอ่ะในส่วนสำคัญนะครับที่เป็นแนวต้านเนี่ยอยู่ที่แถวๆบริเวณ 840 หรือ 842 นั่นเองอยากขึ้นต่อไปต่อนะครับต้องผ่านบริเวณนี้ให้ได้ก่อนนะครับแล้วบริเวณนี้เนี่ยถึงจะกลายเป็นบริเวณ demand zone หรือกลายเป็นแนวรับเพื่อยิงขึ้นต่อนะครับในทางตรงกันข้ามนะครับผมถ้าหากว่าเขาไม่สามารถที่จะผ่านบริเวณนี้ได้ จุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดสำคัญนะครับสำหรับ low ที่เขามาสร้างไว้ตรงนี้นะครับสำหรับบริเวณ 831 มาต่อกันที่ในส่วนของหุ้นที่ติด Top Gainer นะครับหรือว่ามี volume ผิดปกติเข้ามานะครับสำหรับตัวแรกนะครับนั่นก็คือในส่วนของ AMR นะครับเราจะเห็นนะครับว่า AMR เนี่ยเป็นลักษณะที่เรียกได้ว่าหุ้นเนี่ยเวลาที่เขาขึ้นเนี่ยเขาจะมี volume นะครับที่ค่อนข้างที่จะมากในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าในวันที่เขามีการปรับตัวย่อลงเนี่ยเขาจะมี volume ที่ไม่ได้มากนะครับดังนั้นเนี่ยจุดสังเกตเหล่านี้นะครับเป็นจุดสังเกตที่นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเอาไปติดตามได้นะครับว่าเขาสามารถที่จะยืนเหนือหรือว่าสามารถที่จะเข้าหน้าเทรดอะไรของเราหรือเปล่านะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยจุดสังเกตนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยสังเกตไว้นะครับคือในส่วนของ AMR เนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นตัวที่มี volume กระตุกเข้ามานะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะผ่านบริเวณ 1.73 ได้ ซึ่งนั่นก็คือ high ของเมื่อวานนะครับ ดังนั้นเนี่ยทำให้วันนี้นะครับในส่วนของ AMR เนี่ยก็มีแรงเก็งกำไรเข้ามานะครับ โดยจุดสำคัญนะครับที่วันนี้ทุกท่านจะต้องสังเกตนะครับ ถ้าหาก AMR เนี่ยเขาอยากจะขึ้นต่อไปต่อเนี่ยเขาก็ไม่ควรที่จะย้อยกลับแล้วก็หลุดลงมาแถวๆบริเวณ 1.75 แล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับ AMR นะตัวต่อมานะครับสำหรับในส่วนของซ่านะครับในส่วนของ ZAA ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ติดการบ้านของเราเข้ามาค่อนข้างบ่อยนะครับผมเคยพูดถึงหุ้นตัวนี้ไปนะครับว่าถ้าอยากจะขึ้นต่อไปต่อเนี่ยไม่ควรที่จะหลุดบริเวณนี้นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเขาก็ทำสัญญาณที่ค่อนข้างน่าสนใจนั่นก็คือมี volume กระตุกขึ้นมานะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับสำหรับซ่านะครับถ้าอยากจะขึ้นต่อไปต่อนะครับให้สวยๆเลยนะครับควรที่จะเบรกแถวๆบริเวณแนวต้านนี้ได้นะครับ 1.64 ถ้าหากเบรกตรงนี้ได้เนี่ยภาพของซ่าเนี่ยจะเป็นการที่พยายามที่จะยิงขึ้นมาเพื่อขึ้นมาจ่อเบรกนะครับแถวแถวบริเวณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเขาขึ้นมายืนบริเวณนี้ได้ ก็สามารถที่จะลุ้นการที่เขาจะวิ่งผ่านแถวๆ 1.86 ได้เลยนะครับสำหรับซ่าดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมจะเรียกว่าการ พักตัวหรือว่าการย่อตัวในโซนกลางนะครับพูดง่ายๆว่าเขาอยู่ในโซนที่มีการยิงขึ้นมาแล้วก็ย่อลงมาค่อนข้างลึกในระดับหนึ่งนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะคาดหวังการเล่นว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาสามารถที่จะขึ้นมาจ่อเบรกได้ เพื่อที่จะลุ้นยิงต่อกลายเป็นการเบรกโซนบนนั่นเองนะครับผมสำหรับซ่านะครับตัวต่อมานะครับในส่วนของ UBA นะครับ UBA นะครับก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่เป็น IPO ที่เข้ามานะครับแล้วก็ถูกแรงเทขายเข้ามาตลอดเลย โดยหุ้นตัวนี้ก็มี PE ที่ไม่ได้สูงมากนะครับผมก็ลองไปติดตามสำหรับในส่วนของพื้นฐานกันนะครับซึ่งในส่วนของ UBA เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจของเขาคือวันนี้เนี่ยเขามี volume ที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผม volume เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 32 ล้านเลย ซึ่งหลังจากนั้นนะครับหุ้นตัวนี้นี่ก็เรียกได้ว่า volume เนี่ยเขาก็แห้งลงไปเลยนะครับแห้งลงมาในลักษณะนี้เลยนะครับแล้วก็มีวันนี้นะครับที่ทำท่านะครับดูเหมือนว่าจะเขียวๆขึ้นมายืนขึ้นมาแถวๆบริเวณนี้ได้นะครับพร้อมกับ volume ที่มีการขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับดังนั้นเนี่ย UBA เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าถ้าหากว่า จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เรียกได้ว่าหุ้นกำลังพักตัวอยู่ดังนั้นเนี่ยก็นักลงทุนก็สามารถที่จะพิจารณาหรือเอาเข้าหน้าเทรดของตัวเองได้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใครใช้หน้าเทรดอะไรจุด stop loss ยังไงเนี่ยก็ต้องมีให้ชัดเจนเนาะตัวต่อมานะครับสำหรับในส่วนของซันโกะนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ การเคลื่อนไหวเนี่ยค่อนข้างที่จะหวือหวานะครับขึ้นแรงแล้วก็ลงแรงนะครับผมโดยจุดที่ผมให้ไปนะครับสังเกตนะครับนั่นก็คือจุดนี้เนี่ยเขาเนี่ยที่ผมวงไว้เนี่ยคือเขาเนี่ยย่อแล้วเขาก็ไม่หลุดนะครับแล้วก็เกิดแท่งเขียวขึ้นมาดังนั้นเนี่ยเช้านี้เนี่ยภาพของซันโกะเนี่ยเลยเป็นการที่มีแรงเก็งกำไรดีดขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าถ้าหากว่าคุณมีความรู้นะครับในเรื่องของการอ่านพฤติกรรมราคาอ่านพฤติกรรมนิสัยหุ้นเนี่ยคุณจะสามารถที่จะเทรดหุ้นตัวไหนก็ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยผมอยากจะย้ำกับเพื่อนๆนักลงทุนไว้เลยนะครับว่าถ้าหากว่าคุณเทรดจนคุณมีความรู้ที่มันเกิดเป็นสัญชาตญาณเนี่ยคุณจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยแรงกระทำแบบนี้เข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสที่อย่างน้อยเนี่ยหุ้นมันจะขึ้นต่อไปต่อได้หรือในขณะเดียวกันถ้าหุ้นมันมีลักษณะพฤติกรรมแบบนี้มันมีโอกาสที่อย่างน้อยเนี่ยมันจะต้องย่อก่อนนี่ผมก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยที่ติดตามรายการของเราเนี่ยได้ประโยชน์ในส่วนนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยดูไปด้วยกันว่าเฮ้ยมันมีลักษณะของพฤติกรรมที่มันเกิดซ้ำจริงๆอะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของซันโกะนะครับถ้าอยากจะขึ้นต่อไปต่อวันนี้เนี่ยก็ไม่ควรจะหลุดบริเวณโลที่เขามีการกระโดดขึ้นมาแถวๆ 1.83 นะครับผม ตัวต่อมานะครับในส่วนของ Master นะครับในส่วนของ Master เนี่ยก็เป็นตัวที่มีการนะครับขึ้นมาจ่อเบรกเป็นตัวที่สามารถที่จะขึ้นมาจ่อเบรกแถวๆบริเวณนี้ได้นะครับดังนั้นแน่นอนว่าจุดสำคัญเลยคือแถวๆ65 บาทถ้าหากว่า Master สามารถที่จะเบรก65 บาทได้ก็เรียกได้ว่าจะเป็นการ break high ในรอบหลายๆวันที่ผ่านมาเลยนะครับผมก็ลักษณะนี้ก็เป็นลักษณะของหุ้นที่มีโมเมนตัมเข้ามานั่นเองนะครับผมตัวต่อมานะครับในส่วนของ Ditto นะครับ Ditto เนี่ยก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่มี ข่าวนะครับเข้ามาในส่วนของการเข้าไปถือหุ้น NetBay ดังนั้นเนี่ยนักลงทุนที่เทรดหุ้นที่มีความ correlation กันเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องติดตามข่าวพวกนี้ด้วยนะครับว่าอย่างสมมุติว่า Ditto เนี่ยมีการเข้าไปถือ NetBay คุณก็ต้องดูว่าเฮ้ย NetBay เนี่ยมีการเคลื่อนไหวอะไรยังไงซึ่งเราถ้าหากเราไปดูในส่วนของ NetBay เนี่ยจะเห็นว่าวันนี้ก็มีการเขียวขึ้นมานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ผม mark ไว้เอาไว้สอนกับลูกศิษย์เนาะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าราคาของ Ditto กับ NetBay ในวันนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่ามีความ correlation กันนะครับผมดังนั้นเนี่ยในส่วนของ Ditto ถ้าจะสวยนะครับอยากเห็นการขึ้นต่อไปต่อนะครับบริเวณ 29.5 บาทเนี่ยก็ควรที่จะเบรกได้นะครับผมสัญญาณเนี่ยก็จะเป็นในทิศทาง bullish นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมที่ผมหยิบมาฝากในสัปดาห์นี้ในวันนี้นะครับผมก็อย่างที่เราเห็นกันว่าตอนนี้ตลาดหุ้นเนี่ยผมต้องเรียกว่ามันเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าไม่ได้กระทิงจ๋าเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าย่อพักตัวแต่ยังมีตัวเล่นสำหรับคนที่เทรดหุ้นนะครับคุณต้องรู้ว่าจังหวะในช่วงเวลาแบบนี้มันเป็นในลักษณะของการที่คุณจะต้อง selective buy selective buy หมายความว่าคุณจะสาดกระสุนเหมือนตอนก่อนปีใหม่ไม่ได้ละเหมือนตอนที่เปิดปีใหม่มาวัน2วันแรกไม่ได้ละเพราะหุ้นมันไม่ได้ขึ้นทั้งตลาดดังนั้นคุณก็จะต้องมีทริคหรือคุณก็จะต้องมีวิชาของคุณในการที่คุณใช้ดูว่าเฮ้ยตรงไหนมันเป็นจุดที่เราจะได้เปรียบในการที่จะเข้าหุ้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็แชร์เทคนิคกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ย้ำนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับเป็นเพียงแค่นำความรู้นะครับมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ติดตามชมได้ติดตามรับฟังแล้วก็เอาไปต่อยอดกันต่อเท่านั้นนะครับผมส่วนใครที่สนใจนะครับสำหรับคลาส tfex for Living นะครับสามารถที่จะติดต่อแอดมินเข้ามาได้นะครับสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ